ไปดูอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการขนสัตว์ใกล้สูญพันธุ์เข้าสู่ประเทศไทยเพื่อเอาไปขายต่อเพื่อให้คนที่เลี้ยงสัตว์แปลกสัตว์หายากเนี่ยแหละครับซึ่งผิดกฎหมายนะครับเมื่อวานนี้หนุ่มวัย 58 ปีลักลอบขนเต่าดาวพม่าซึ่งเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ในบัญชีไซเตส1นะครับหายากมากแล้วนะครับตอนนี้เอาเข้ามาประเทศถึง100 ตัวเลยทีเดียวเมื่อวานนี้ทางเจ้าหน้าที่ทหารแล้วก็ศุลกากรที่แม่สอดจังหวัดตากจับกุมไว้ได้ครับ นี่แหละครับอยู่ในกล่องในลังในกระเป๋าแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ทหารจากกองกำลังนเรศวรร่วมกับด่านศุลกากรแม่สอดครับ รวมถึงเจ้าหน้าที่ไซเตสด่านตรวจสัตว์แม่สอดก็สกัดจับรถกระบะ มิตซูบิชิสีเทาคันนี้ครับบริเวณช่องทางทางเรือและทางข้ามตามธรรมชาติที่บ้านดอนชัยหมู่ที่ 6 ตำบลแม่ตาวอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ รถคันนี้ขับจากริมน้ำเมยมุ่งหน้าเข้าสู่ถนนหลวงด้วยความเร็วครับก็ไปพบว่าคนขับคือนายธนงอายุ 58 ปีเป็นชาวแม่สอด ในรถเนี่ยมีกระเป๋าเสื้อผ้าบรรจุเครื่องใช้ส่วนตัว 8 ใบด้วยกันครับแล้วก็ยังมีลังตะกร้าพลาสติก พอเปิดออกมาโอ้โห ในนั้นแหละครับปรากฏว่ามีเต่าอยู่2ชนิด ชนิดแรกคือเต่าญี่ปุ่นมีอยู่ 9,000 กว่าตัวเต่าญี่ปุ่นตัวเล็กๆหน่อย
ครับ
นะครับตาแดงๆถ้าคุณผู้ชม คง คุ้นกันบ้างนะครับเต่าญี่ปุ่น แต่ที่สำคัญมันมีเต่าดาวครับเต่าดาวอีกกว่า100 ตัว นี่เต่าญี่ปุ่นนะฮะเต่าดาวอีกกว่า100 ตัวเนี่ยบรรจุอยู่ในถุงตาข่ายอีก11ลังนะครับ นี่ฮะเต่าดาวนะครับ เต่าดาวนี้เป็นสัตว์น้ำที่ใกล้สูญพันธุ์ตามบัญชีไซเตสนะครับซึ่งหากนำเอาเฉพาะเต่าดาว100 ตัวเนี่ยประเมินราคาตัวหนึ่งประมาณ 10,000 ถึง 15,000 บาทครับเต่าดาวหายาก รวมมูลค่าตรงนี้ก็1 ล้านถึง1,500,000 บาทแล้วนะครับ ก็เลยมีการควบคุมตัวนายธนงไปสอบสวนดำเนินคดีแจ้งข้อหาลักลอบขนสัตว์ซึ่งเป็นสัตว์ตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี 2535 แล้วก็ตามอนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศซึ่งชนิดสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้สูญพันธุ์หรือว่าบัญชีไซเตสนะครับ เต่าดาวพม่านี่ไซเตสบัญชี1เลยนะครับ เจ้าหน้าที่ประมงแม่สอดเจ้าหน้าที่ไซเตสแม่สอดเองก็ให้ข้อมูลว่าเต่าดาวพม่าเนี่ยที่บอกว่าอยู่ในบัญชีไซเตส1เนี่ยนะครับมีสถานะห้ามนำเข้าห้ามส่งออกระหว่างประเทศอย่างเด็ดขาด หากจะมีการซื้อขายต้องกระทำการโดยรัฐต่อรัฐเท่านั้นนะครับเพื่อทำการศึกษาวิจัยและเพาะพันธุ์นอกนั้นไม่ได้ครับซื้อไปเลี้ยงไม่ได้ นะครับปัจจุบันเนี่ยจำนวนประชากรเต่าดาวตอนนี้มีอยู่น้อยมากนะครับอยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์แต่นี่ขนมาที100 ตัวเลยครับ
ครับ